เจ๊พี่น้องบ้านเราจะไม่ใจนะขอปูหนีปีก่อนปูนี่อีปีปีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายโอ้หนักหนักหนักขึ้นหนักขึ้นหน่อยโอ้โอ้แม่จ๋าแม่จ๋ามาซอยคอยนี่โบ้เราจะไม่ใจเลยพี่น้อง วันนี้ฉันพูดว่ากินโชว์ได้มั้นี่กินโชว์อะไรกินต้มพะโล้กระดูกวัวต้มพะโล้กระดูกวัวเคยกินบ่ต้มพะโล้กระดูกวัวผ่าอยู่สนองเอ้ยผ่าผาดบาก็ลืมลืม ต้มพะโล้กระดูกวัวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ต้มพะโล้กระดูกวัวเคยกินบ่พวกเจ้าอะ บ่เคยกินกับเห็ดกินซะ บ่คันผู้ใดขี้ข้านเห็ดกับไม่เฮี้ยนยาชมพูสิให้กิน แบบว่าต้มเป็นสามสี่ชั่วโมงพุ่นน่ะ กลัวมันสิเปียอ่ะมันเลิศสมันแต่นเลยมื้อนี้กินนมนะเธอดื่มนมเยอะๆเสียเจ้าดีจากพี่น้องสุขุสู่คน เลิศสำคัญเลย ดื่มนมจะได้โตเร็วๆว่านมเป็นแก้วบางอย่างเลย เลิศสำคัญเลยอู้น้องลุยสบายที่นี่โอ้อันดับแรกสิให้แบบนี้ให้เบิ่งนี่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  นี่เห็นบ่ มันสิมีอันนี้อยู่ในนี่ นี่เห็นบ่ สิมีนี่อยู่ในนี่เอานี่เอานี่เห็นบ่ข้อกับห้องเลยข้อห้องรัดแล้วนี่บอกนี่มาเลย พูดนะพูดนะพูดนะโอ้แม่จ๋าพูดนะพูดนะ บ่ อืม ฮ้อน แซ่บแซ่บ อืมลงนะอืม อืม อืมมันหอนมันแซ่บ อืม อืม ไปดูตรงๆเลย ไปหน่อย เดี๋ยวแป๊บถาดมาใส่ก่อนอืมเราแซ่บแซ่บแซ่บแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วเอาถาดมาใส่กระดูกมัน โบ้ไปหน่อย มาแล้วลุด ให้กินแค่ยาพูดดำแซ่บ ไปพูดตรงๆเลยป่ะ อืมไปหน่อยไปหน่อย อืม ไปหน่อยเอ้ยมันแซ่บเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาช้อนน้อยๆก่อน มาแล้วมาแล้วนี่ตะเกียบนี่เห็นป่ะนี่ตะเกียบเลยเห็นป่ะ อืม เลิศเหมือนกัน แซ่บ นัวแซ่บนัวไม่กลัวใคร อืมอะไร อืม ไปนะโอ้พี่น้องมันออกมา อืม โจงโปงเลยบ่ นี่แหละมันแซ่บไหมพี่น้องจะบอกให้อืมไม่ใช่พูดเล่นนะเธอ ขอเช็ดช้อนฉันก่อนเห็นไหม เช็ดช้อนฉันก่อน เลิศเลิศสมันแตนเลยเนี่ย แล้วก็จะกินแล้วทีนี้ อื นัวค่ะ มาอีก มามา แซ่บพี่หน่อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจักสิกัดจักสิเคี้ย กัดเอากัดเอา มันเปื่อย กระดูกงัวดิ มันหมู เอาพี่หน่อยแซ่บ อืมหน่อย แซ่บนะโอ้เป็นนี่เลยเป็นหูจงปงเลย อืมเป็นไง แซ่บครับ อืม ขอโทษที่พายกินบอสุภาพ อืม พ่อใหญ่สุภาพไปดูพ่อใหญ่สุภาพไปเรียกตั้ง อืม หลังมันเครียดออกมา เป็นอันนี้ไหม ดูข้างในมันไหนคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเห็นบ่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 ของแซ่บของแซ่บอืมเดี๋ยวบ่เคยกินเผ็ดกินเด้อ คันที่ข้าเฮ็ดไม่เฮ็ดยายชมพู่สิเฮ็ดให้กิน เห็นบ่ อืมเป็นหูจงโปงเลยป่ะนะ นั่นแหละเลิศ เลิศนะเธอ เลิศเต็มเลย อืม อืม ช่วงนี้หมูมันแพง กินกระดูกเอาหมูเห็ดเป็ดไก่แพงกินกระดูกเอา อืม อืม น้อง มันแซ่บอืม แซ่บดี อืม เห็นไหม อืม ข้างในมัน อืม รสเหมือนกัน อืม อร่อยมันแซ่บ อืมแซ่บแห้งแซ่บแห้ง แซ่บน้องเออแซ่บแซ่บแซ่บอืม ทางมันลงมาทางมันลงมาค่ะ อืม แซ่บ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 นะโอ้มันฟูลงมา อืม รสไม่แต่ง ผู้ใดมักดาดาหมดเนาะผู้ใดมักดาดาเลย อืม แซ่บอืม ดาแล้วมันอิ่มเพื่อกันพูด ดาหลดโอ้ของแซ่บของงัวบุ้งจัก อืม แซ่บแห้ง ห่วย อืม อืม พอกินไปติดตามข่าวน้องแตงโม อืม